สวัสดีก่อนวันนี้พามาดูผิวเกียร์ แล้วก็เป็นเฟืองที่พิสดารนะครับเป็นเฟือง เกียร์เฉียง ที่ทำมารองรับกับเจ้าอวตาร เวฟแคะ นะครับกับรถ ลูกโตในยุคนี้ครับสตาร์ก็88 85กันแล้วอ่ะ ก็ลองทำอัตราทดแบบนี้ดู เรื่องอัตราทดยังไม่บอกว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่เรื่องของผิวเหล็กมาดูเนี่ย กับงานเจียเฟืองเนี่ย เป็นอีกหนึ่งการพัฒนาของ H2 ครับ นะ เหล็กเป็นไง ผิวเหล็กผิวเกียร์เป็นไง เกียร์ชุดนี้สวยมากครับไม่ว่าจะเป็นร่องเฟืองแล้วก็ผิวชุบ และที่สำคัญถ้าเฟืองดีนะ เฟืองมันดีอ่ะแล้วมันกลมโมดูลมันกลม เกียร์เฟืองดีนะครับอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เวลาหมุนจะลื่น เห็นไหม พอมันลื่นนะมันลดแรงเบียดนะครับแล้วก็ ลดภาระด้วยนะ ก็วันนี้จะโม้เรื่อง ผิวเกียร์ซะส่วนใหญ่ครับตัวตาทดนะครับมันจะ success ไหมในการ กัดเกียร์ขึ้นมา4เกียร์เลยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหลังจากทดสอบในเวฟแคะแล้วนะครับแต่ว่าผิวเกียร์ณชั่วโมงนี้ผิวฟันเกียร์แบบนี้ บอกเลยว่า ลื่นมากจิโก้